ในเช้าวันนี้นะคะพี่น้องเราอยากจะ มีโอกาสที่จะนมัสการพระองค์นะคะข้าพเจ้ารู้สึกว่า ในเช้าวันนี้อยากให้เราเข้าสู่การ พักในพระเจ้านะคะ ถ้าพี่น้อง อยู่ในสถานการณ์ที่มีความกดดันหรือมีความกลัวหรือมีปัญหาอะไรในเช้าวันนี้นะคะพี่น้องอยากจะนำพี่น้องเข้าสู่การพักสงบในพระเจ้านะคะในพระพาของพระเจ้าในการทรงสถิตของพระเจ้าด้วยกันในเช้าวันนี้นะคะ ข้าพเจ้าอยากจะอ่านพระคำของพระเจ้านะคะในสดุดีบทที่91ข้อที่1และข้อที่2นะคะได้กล่าวไว้ว่า ผู้ที่อาศัยอยู่ในที่กำบังขององค์ผู้สูงสุด จะอยู่ในร่มเงาของผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ ข้าพเจ้าจะทูลพระยาเวว่าที่ลี้ภัยของข้าพระองค์และป้อมปราการของข้าพระองค์ พระเจ้าของข้าพระองค์ผู้ที่ข้าพระองค์ไว้วางใจ อยากจะอ่านอีกครั้งหนึ่งนะคะพี่น้อง ผู้ที่อาศัยอยู่ในที่กำบังขององค์ผู้สูงสุด จะอยู่ในร่มเงาของผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ ข้าพเจ้าจะทูลพระยาเวว่าที่ลี้ภัยของข้าพระองค์และป้อมปราการของข้าพระองค์พระเจ้าของข้าพระองค์ผู้ที่ข้าพระองค์ไว้วางใจ เอเมนในเช้าวันนี้เรานมัสการพระองค์ ผู้ที่เราไว้วางใจ เอเมนไหมคะ เราร้องเพลงนี้ด้วยกันนะคะพระเจ้าทรงเป็นที่ลี้ภัย ของเรานะคะเป็นความช่วยเหลือที่พร้อมอยู่ในความยากลำบาก พระองค์เป็นความสว่างที่ส่องเข้ามาในชีวิตของเรา
พระเจ้าทรงเป็น ที่ลี้ภัย เป็นกำบังของเราทุกคน เป็นความช่วยเหลือที่พร้อมในยามยากลำบากหากวางใจ พระองค์
พระเจ้าทรงเป็น
พระเจ้า ทรงเป็นความสว่างส่องแสงกลางใจ ของเรา เป็นโคมส่องทางถึงแม้เราอ้างว้างลำบากเชื่อวางใจ พระองค์
อีกครั้งหนึ่งพระเจ้าทรงเป็นที่ลี้ภัย
พระเจ้า ทรงเป็ นที่ลี้ภัยเป็นกำลังของเราทุกคน เป็นความช่วยเหลือที่พร้อมในยามยากลำบากหากวางใจพระองค์
พระองค์ทรงเป็นความสว่าง
พระเจ้า ทรงเป็นความสว่างส่องแสงกลางใจ ของเรา เป็นโคมส่องทางถึงแม้เราอ้างว้างลำบากเชื่อวางใจ พระองค์
และเราจะไม่กลัว
เราจะไม่กลัว แม้แผ่นดินโลกจะเปลี่ยนไป แม้มีอันตรายรอบกาย เราจะไม่กลัว เพราะเราวางใจ พระเจ้าสถิตกับเรา
เราจะไม่กลัว
เราจะไม่กลัวแม้แผ่นดินโลกจะเปลี่ยนไป แม้มีอันตรายรอบกาย เราจะไม่กลัว เพราะเราวางใจ พระเจ้าสถิตกับเรา
เราอีกครั้งหนึ่งด้วยการพระองค์เป็นที่ลี้ภัย
พระเจ้า ทรงเป็น ที่ลี้ภัย
พระองค์เป็นกำลัง
ของเรา ทุกคน
เป็นความช่วยเหลือที่พร้อมอยู่
ความช่วยเหลือที่พร้อมในยามยากลำบากหากวางใจ พระองค์
พระองค์เป็นความสว่างในชีวิตของเรา
พระเจ้า ทรงเป็น ความสว่างส่องแสงกลางใจ ของเรา เป็นโคมส่องทางถึงแม้เราอ้างว้างลำบากเชื่อวางใจพระ
องค์และเราจะไม่กลัวสิ่งใดๆ เราจะไม่กลัวแม้แผ่นดินโลกจะเปลี่ยนไป แม้มีอันตรายรอบกายเราจะวางใจพระองค์เราจะไม่กลัว เพราะเราวางใจ พระเจ้า สถิตกับเราบอกต่อพระองค์ว่าเราจะไม่กลัวเราจะไว้วางใจพระองค์เราจะไม่กลัวไม่กลัว โลกจะเปลี่ยนไป แม้มีอันตรายรอบกาย เราจะไม่กลัวเราขอวางใจเพราะเราวางใจ พระเจ้า สถิตกับเราเราจะไม่กลัว เราจะไม่กลัวแม้แผ่นดินโลกจะเปลี่ยนไป แม้มีอันตรายรอบกาย เราจะไม่กลัว เพราะเราวางใจ พระเจ้า สถิตกับเราเราจะไม่กลัวสิ่งใด เราจะไม่กลัว ให้รู้พระองค์อยู่ใกล้ ทรงเป็นทุกสิ่ง ทั้งสิ้นที่ข้า นั้นต้องการ ขอทรงโปรดนำ
ขอทรงโปรดนำ
ให้รู้พระองค์อยู่ใกล้ พระเจ้าขอนำเราเข้าใกล้พระองค์ในเช้านี้ บอกต่อพระองค์ด้วยกันพี่น้อง นำข้าใกล้พระองค์ อย่าปล่อยข้าไป ห่างเรายอมมอบถวายทุกอย่างต่อพระองค์ในเช้านี้ใจที่ยอมจำนนอีกคราวางทุกภาระปัญหาต่อพระองค์เพราะทรงเรียกข้าเป็นเพื่อนพระองค์ ก็ปรารถนาพระองค์ปรารถนาพระองค์ไม่มีใครเทียบได
ไม่มีสิ่งไหนมาแทนพระองค์ ความรักสัมพันธ์ในอ้อมพระหัตถ์ โปรดนำข้ากลับมา นำมาถึงพระองค์
พระองค์อยากเป็นทุกสิ่งและทุกอย่างสำหรับเราในเช้าวันนี้
ทรงเป็นทุกสิ่ง ทั้งสิ้นที่ข้า นั้นต้องการขอทรงโปรดนำ
ขอทรงโปรด
ให้รู้พระองค์อยู่ใกล้ ทรงเป็นทุกสิ่ง ทั้งสิ้นที่ข้า นั้นต้องการ ขอทรงโปรดนำ
ขอทรงโปรดนะ
ให้รู้พระองค์อยู่ใกล้ พระเจ้าเราพักสงบในพระองค์ในเช้านี้ ไม่มีใครเหมือนพระองค์ ไม่มีใครสัมผัสใจฉันเหมือนพระองค์ แม้ฉันแสวงหาตลอดชั่วนิจนิรันดร์พบว่า ไม่มีใครเหมือนพระองค์
ไม่มีใครเหมือนพระองค์
ไม่มีใครเหมือนพระองค์ ข้ายืนในความงดงามพระองค์ ยกเสียงสรรเสริญนมัสการ ที่ข้ายืนอยู่คือในอ้อมพระหัตถ์ ข้าสัมผัสความรักพระองค์ ข้ายืนในความงดงามพระองค์ เพราะทรงประทานทุกสิ่งแก่ข้า เปลี่ยนข้าเมื่อสัมผัสความรักและพระคุณ พระเยซูขอทรงนำ ข้ายืนในความงดงามพระองค์ในพระเมตตาและพระคุณที่ไม่จำกัด
สิ่งสรรเสริญ
นมัสการอยู่ในอ้อมแขนที่ไม่เคยผลักไสเรา
ที่ข้ายืนอยู่
คือในอ้อมพระหัตถ์ ข้าสัมผัสความรักพระองค์ ข้ายืนในความงดงามพระองค์ รอทรงประทานทุกสิ่งแก่ข้า เปลี่ยนข้าเมื่อสัมผัสความรักและพระคุณ พระเยซูขอทรงนำพระองค์ทรงแสนดี พี่น้องเรายืนในที่ที่เรายืนอยู่ งดงาม ชมราชา องค์อัศจรรย์พระองค์ทรงแสนดีพระองค์ทรงแสนดีพี่น้องบอกต่อพระองค์ พระองค์ทรงงดงาม ชมราชา องค์อัศจรรย์ทรงแสนดีพระองค์ทรง แสนดี พระองค์ทรงงดงาม ชมราชา องค์อัศจรรย์ข้ายืนในความงดงามพระองค์ ยกเสียงสรรเสริญนมัสการ ที่ข้ายืนอยู่คือในอ้อมพระหัตถ์ ข้าสัมผัสความรักพระองค์ ข้ายืนในความงดงามพระองค์ โปรดทรงประทานทุกสิ่งแก่ข้า เปลี่ยนข้าเมื่อสัมผัสความรักและพระคุณ พระเยซูขอทรงนำในพระองค์
พระเจ้าเราสรรเสริญพระองค์ในเช้านี้ ในเช้านี้เราขอยืนอยู่ในที่แห่งพระคุณของพระเจ้า พระคุณที่เพียงพอเสมอ ความรักที่ไม่มีเปลี่ยนแปลง ข้าแต่พระเจ้าเราสรรเสริญพระองค์ที่เรามีพระเจ้าผู้ทรงแสนดี พระองค์เจ้าข้าพระองค์พร้อมที่จะช่วยข้าพระองค์ทั้งหลายในทุกความยากลำบาก พระเจ้าเป็นพระองค์เป็นพระเจ้าที่ทรงสัตย์ซื่อต่อข้าพระองค์ทั้งหลายตลอดเวลา พระเจ้าพระองค์ทรงแสนดีต่อชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลายเหลือเกิน พระเจ้าเรารู้ว่าเราผ่านมาได้พระองค์เจ้าข้าโดยพระคุณและการช่วยเหลือที่มาจากพระองค์ พระเจ้าในเช้านี้เรายืนอยู่ที่นี่และอยากจะบอกต่อพระองค์พระบิดาเราขอบคุณพระองค์ ในพระคุณของพระเจ้าพระองค์เจ้าข้าพระคุณซ้อนพระคุณข้าแต่พระเจ้าที่พระองค์ผ่านมาทางพระเยซูคริสต์ที่ให้ประทานกับเรา พระองค์เจ้าข้าเป็นความรักที่ไม่มีข้อแม้ไม่มีเงื่อนไข ไม่ขึ้นอยู่กับการกระทำใดๆของข้าพระองค์ ไม่ขึ้นอยู่กับอดีตใดๆของข้าพระองค์ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับความสมบูรณ์ใดๆของใคร ข้าแต่พระเจ้าไม่มีมาตรฐานของใครข้าแต่พระเจ้า พระองค์เจ้าข้าที่จะจำกัดความรักและพระคุณของพระเจ้า พระองค์เจ้าข้าในเช้านี้เราขอบพระคุณพระองค์ เราขอบพระคุณพระองค์
ข้ายืนในความงดงามพระองค์ ยกเสียงสรรเสริญนมัสการ ที่ข้ายืนอยู่คือในอ้อมพระหัตถ์ ข้าสัมผัสความรักพระ องค์ ข้ายืนในความงดงามพระองค์
พระองค์เป็นผู้จัดเตรียมทุกสิ่งแล้วเพื่อเรา
ประทานทุกสิ่งแก่ข้า เปลี่ยนข้าเมื่อสัมผัสความรักและพระคุณ พระเยซูขอทรงนำข้ายืนในความงดงามพระองค์
ที่เรายืนอยู่นั้นไม่มีการกล่าวโทษพี่น้อง
สรรเสริญนมัสการ
เป็นพระหัตถ์ที่โอบอุ้มและโอบกอดเราด้วยความรัก
ข้ายืนอยู่
และความเข้าใจ ในทุกความอ่อนแอของเรา
ข้าสัมผัสความรักพระองค์ ข้ายืนในความงดงามพระองค์ เพราะทรงประทานทุกสิ่งแก่ข้า เปลี่ยนข้าเมื่อสัมผัสความรักและพระคุณ พระเยซูขอทรงนำข้ายืนในความงดงามพระองค์ เพราะทรงประทานทุกสิ่งแก่ข้า เปลี่ยนข้าเมื่อสัมผัสความรักและพระคุณ พระเยซูขอทรงนำในพระองค์
พี่น้องทุกสิ่งนั้น พระองค์ได้ทรงประทานให้กับเราแล้ว ผ่านพระเยซูคริสต์ ทุกสิ่งพระองค์ได้ประทานให้กับเราแล้วผ่านพระเยซูคริสต์ พระองค์บอกว่าให้เราแสวงหาแผ่นดินของพระองค์และความชอบธรรมของพระองค์ก่อน และพระองค์จะเป็นผู้เพิ่มเติมสิ่งทั้งปวงให้
God, He's paid for us everything already, and He is a person who multiply
พี่น้องถ้าพี่น้อง เชื่อจริงๆในเช้านี้ว่าเรายืนอยู่ในความชอบธรรมผ่านพระเยซูคริสต์
everything in our life. If you really believe that today you stand because of the righteousness of Jesus,
ชีวิตที่ครบบริบูรณ์นั้นเป็นของพี่น้องแล้ว
The abundant life belong to you already.
การจัดเตรียมนั้นพร้อมอยู่แล้ว
The provision of the Lord is already for you.
ความ ช่วยเหลือนั้นพร้อมอยู่แล้ว
And His help is always there with you.
กำลังและชัยชนะก็พร้อมแล้ว
The victory, the strengthening of the Lord is ready for you.
แต่พี่น้องรับเอา
But the thing you have to do is just to receive it
โดยความเชื่อและไว้วางใจ
by faith and trust in Him.
ในทุกสิ่งที่พระองค์ทำเพื่อเรา
In everything that you have done for you.
ในเช้านี้อยากให้เรามีโอกาสยืนขึ้นด้วยกันนะคะ
This morning, please, I would like to invite you to stand up together, rise up together.
เราจะยืนขึ้นและเราจะบอกด้วยความเชื่อเอเมนไหมคะ
We will stand and proclaim it with faith
และไว้วางใจว่าพระองค์ผู้นั้นเป็นพระเจ้าของข้า พระองค์
and trust that you are my God.
พระองค์ทรงอัศจรรย์
He is a God of miracle.
พระองค์ทรงเข้มแข็งและยิ่งใหญ่
He strong. He's our strong fortress.
อยู่ใกล้เราแค่คืบ
He's so close to us.
รักเรา
He loves us.
ปรารถนาดีต่อเรา
He always have a good desire for our life and never change.
ไม่ เปลี่ยนแปลง อยากให้เรานมัสการพระองค์พร้อมกับการถวายทรัพย์ด้วยกัน
Let us come and worship Him. In the same time, the bag of offering will pass us in this moment as well.
พี่น้องถ้าพี่น้องเชื่อให้เราประกาศด้วยกันผ่านบทเพลง
If you really believe, let us proclaim that.
นี้ ให้ทุก ถ้อยคำเป็นคำประกาศของเราว่าเรา
Let us proclaim that.
เชื่อในพระองค์
If you believe in Him,
เราไว้วางใจในพระองค์
if you trust in Him,
เรามอบวางทุกสถานการณ์และปัญหาต่อ
let us
พระองค์
lay down everything before Him.
พระองค์ทรงยิ่งใหญ่และพระองค์เราประกาศด้วยกัน พี่น้องให้
Forever, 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 and ever, forever.
เอเมนเราสรรเสริญพระเจ้าด้วยกัน ขอบคุณพระเจ้าในเช้าวันนี้ที่พระเจ้าเป็นพระเจ้าเช่นนั้น
Thank God for this morning. He is the loving God.
ที่พระเจ้าเป็นพระเจ้าที่อยู่กับเรา
Amen. He is the God who
รัก เรา
lives among us. He loves us.
ชั่วนิรันดร์
And forever and forever.
เอเมนขอบคุณพระเจ้าในเช้าวันนี้เราอธิษฐานด้วยกันนะคะ
So let us pray together this morning.
พระเจ้าเราอวยพรในเช้าวันนี้
God, may you bless this morning.
เหนือเด็กๆทุกคน
Bless all the children
ที่จะขึ้นไปเรียนพระเจ้า
that they will go to the Sunday school room.
ขอให้เขาสามารถเรียนรู้
May they be able to learn more
ถึงความรักนิรันดร์ของพระเจ้า
about your forever or everlasting love of you.
และเขา จะพบพระองค์
May they meet you, experience you.
พระองค์ เจ้าค่ะ ในที่ที่เขาอยู่
Father, in the place that they are,
ขอพระเจ้าอวยพรคุณครูที่จะ สอน
may you bless all the teachers,
พระเจ้าให้เขาเต็มล้นด้วย พระเจ้า
that they will fill with you God,
ให้เต็ม ล้นด้วยถ้อยคำของ พระองค์
they will fill with your word,
เพื่อจะสำแดงพระเจ้า
that to demonstrate your God, the God,
อย่าง ถูกต้องให้กับเด็กๆในเช้าวันนี้
in the right way to the children.
เราอวยพรท่ามกลางเรา
Bless among us in our fellowship.
พระเจ้าเราพึ่งพาพระองค์เช่นกัน
We want to depending on you
เหมือนที่เราได้ลองออกไป
because we live,
พระเจ้าเราปรารถนาจะ เข้าใจและรู้จักพระองค์มากขึ้น
receive from you, and we want to get more understanding of you.
ขอพระวิญญาณของพระเจ้าช่วยเรา
May your Holy Spirit help us.
เมื่อผู้รับใช้ของพระเจ้านั้นพูดถ้อยคำของพระองค์
When your servant come and say the word,
พระเจ้าเราขอเปิดใจ
we thank you, God.
และถ่อมใจลง
We want to open the heart and humble heart.
ให้หัวใจของข้าพระองค์
Let our heart, God,
หูฝ่ายวิญญาณข้าพระองค์
that
เงียบฟังพระองค์อยู่
listen to you,
และขอพระวิญญาณของพระเจ้า ประทานความเข้าใจ
quiet before you, give us the understanding,
และเปิดเผยความล้ำลึก
open your knowledge
ต่อถ้อยคำของพระเจ้า
that through your word
เหนือหัวใจของข้าพระองค์ทั้งหลาย แต่ละคน
upon our heart, our heart,
อย่างที่พระเจ้าต้องการ
as you want.
เราขอพระองค์ในเช้าวันนี้
We pray and ask for this morning, in this morning, in Jesus' name.
ในนาม พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
Amen.